ทางด้านพรรคชาติพัฒนากล้าค่ะได้มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 16 เขตในโคราชค่ะ ที่สำนักงานใหญ่พรรคชาติพัฒนากล้าทางด้านนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานพรรคชาติพัฒนากล้าพร้อมด้วยนายกรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าคณะกรรมการบริหารรวมทั้งว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อและ 16 เขตจังหวัดนครราชสีมารวมประกอบพิธีสักการะอนุสรณ์สถานพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 17 ในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคชาติพัฒนา จากนั้นนายสุวัจน์ได้ขึ้นเวทีมวยจำลองกล่าวเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง 16 เขต ซึ่งในเขตที่ 1 นายเทวัญ ลิปตพัลลภเขต 2 นายวัชรพลโตมรศักดิ์เขต 3 นายสมศักดิ์กาญจนวัฒนาเขต 4 นายสมบัติกาญจนวัฒนาเขต 5 นายปิยเมธปราณีตพลกังเขต 6 นายศักดาแสงกันหาเขต 7 นายสุรพลดอกไม้เขต 8 ร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์แดนพิมายเขต 9 นายอำนวยการค้าเขต 10 นางกาญจนาบุญมีสิริพิพงศ์เขต 11 นางสาวนิติการพงทองทวินเขต 12 นายพิบูลรัตน์ศรีจันอ่อนเขต 13 นายวรพจน์บุญจันทึกเขต 14 นายนกรมหินนเรศเขต 15 ดร.อริยทัศน์ศรีพัฒนาโกสินทร์เขต 16 นายพิเชษฐ์ปิติเสรีวงศ์ รวมทั้งสสระบบบัญชีรายชื่อ 7 คน ได้แก่พันเอกวินัยสมพงษ์นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกุล นายสุเมธศรีพงษ์นายยุทธนาวิริยกิติ นายนนทรัตน์ขจีกุล นายเมธีทวีกุลการ และนายภูวดิตช่อสูงเนิน โดยได้มีการให้ว่าที่ผู้สมัครโชว์ลีลาลงนวมต่อยเตะกระสอบทราย แบบตั้งพื้นที่ติดข้อความว่าปัญหาทำให้เป็นการสร้างสีสัน แสดงถึงเอกลักษณ์การต่อสู้ แต่ไม่ไปต่อสู้ทำร้ายร่างกายกับผู้ใด ซึ่งทางพรรคชาติพัฒนากล้าทำงานสร้างสรรค์เข้าได้กับทุกฝ่าย ต่อสู้กับ 16 ปัญหาบ้านเมืองของโคราช ได้แก่ปัญหาตกงาน ค่าไฟแพง น้ำมันแพง ภัยแล้ง น้ำท่วม น้ำประปาไม่พอ ฝุ่น PM 2.5 หนี้สินลุงรัง ที่ดินทำกิน นักท่องเที่ยวไม่มา มอเตอร์เวย์ล่าช้า เกษตรกรยากจน เงินเฟ้อ และยังมีปัญหาอีกมากมาย เพื่อที่จะช่วยกันเอาชนะปัญหานำยุคทองด้านเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของชาวโคราชกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยทางด้านนายสุวัจน์ได้นำกล่าวคำปฏิญาณตนที่จะสืบสานปณิธานการทำงานทางการเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งมวลค่ะ โดยมีสมาชิกพรรคชาติพัฒนากล้า ผู้นำชุมชน ชาวโคราชกว่า 2,000 คนได้มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างชื่นมื่น และยังมีการปล่อยขบวน CPK Big Bike ตามด้วยรถแห่ทั้ง 16 เขต เคลื่อนตัวใช้เส้นทางในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา แล้วก็ยังมีการแวะรับดอกไม้จากมวลชนที่มายืนรอให้กำลังใจ ระหว่างที่ขบวนแล่นผ่านไปยังบริเวณลานย่าโม ถนนราชดำเนิน และยังไปเดินลอดซุ้มประตูชุมพล ไปยังพระชัยเมืองนครราชสีมา ที่ตั้งอยู่ทางเข้าศาลากลางจังหวัด เพื่อประกอบพิธีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และความเป็นสิริมงคล และขวัญกำลังใจของสมาชิกพรรค ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้ทางพรรคชาติพัฒนากล้าบอกว่ามีความพร้อมมากที่สุดมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้งที่โคราช โดยจะนำยุคทองของเศรษฐกิจเมืองโคราช กลับมาภายใต้นโยบายเศรษฐกิจโคราชโนมิก สร้างโคราชและภาคอีสานให้เป็นระเบียงเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยค่ะ